วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆหาต้นไม้ใหญ่นะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยจ้า เข้ามาได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งแรกที่เพื่อนๆอยู่ฝั่งซ้ายของต้นไม้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งสุดท้ายที่เพื่อนๆอยู่ฝั่งซ้ายของต้นไม้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งแรกที่เพื่อนๆอยู่ฝั่งขวาของต้นไม้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลย เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังท้ายคลิปค่ะ เราจะตัดท้ายคลิปด้านล่างให้เสมอกับคลิปด้านบนค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลือกแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันมาสก์เลือกแนวนอน ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้
เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ